สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำหนักดวง Channel ดูดวงประจำสัปดาห์กับนานา-The Magic Power ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 วันนี้นานาจะเปิดไพ่ให้กับคนทั้ง 12 ราศีว่าในภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ย ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ฐานมหาจักรพรรดิค่ะ ในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ เป็นช่วงการแข่งขัน เป็นช่วงของการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบชิงอำนาจ หรือที่สิ่งที่คุณต่อสู้ไปเนี่ยก็เพื่อชื่อเสียงกิตติยศของคุณเองนะคะ เป็นการฟันฝ่าอุปสรรคที่คุณเนี่ยต้องต่อสู้ด้วยตัวคุณเอง จึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูในภาพรวมของเรื่องการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พันธุไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ฐานราชาโชคค่ะ แล้วก็พระพฤหัสเทวา ในเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย การงานของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยนะ รวมถึงบางท่านเนี่ยถ้าได้ทำงานร่วมหุ้นกับญาติพี่น้องอยู่แล้ว หรือพวกประเภทงานกงสีอะค่ะ งานที่คุณทำเนี่ยจะเป็นงานลักษณะแบบ ไม่เหนื่อยมากค่ะ เป็นงานสบายๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบคุณเนี่ยต้องเข้าไปช่วยในเรื่องของการวางแผน การจัดระบบ หรือการจัดระบบการทำงานให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อาจจะเป็นแผนกที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้ หรือว่าจะเป็นงานที่คุณร่วมหุ้นลงทุนอยู่กับญาติ เป็นงานกงสีก็ได้ คุณจะมีส่วนช่วยในเรื่องของตรงนี้เลยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ปิตานะคะ แล้วก็ได้ไพ่พระเสาร์เทวา แล้วก็ได้ไพ่พระจันทร์เทวานะคะ การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าเป็นการเงินที่ดีเลย มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ ในเรื่องของเงินเวลาคุณเดือดร้อนเนี่ย จะมีผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ ญาติพี่น้องของคุณเองก็ได้จะให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินกับคุณนะคะ แต่คุณเองเนี่ยหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ ได้มาก็จ่ายออกไปนะคะ หากมีการร่วมหุ้นลงทุนกับต่างประเทศในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเลยค่ะ มาดูในเรื่องความรักกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวจันทร์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าความรักของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ตัวคุณหรือว่าคนที่คุณเนี่ยคุยอยู่กับเขาอ่ะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ ไม่คุณก็เขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นแบบเข้ามาตีสนิทเนาะเป็นลักษณะเจ้าชู้อยากที่จะแบบ เป็นคนอัธยาศัยดีแล้วกันเนาะเป็นคนอัธยาศัยดีอยากจะพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือยังไม่อยากที่จะจริงจังในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ดูๆกันไปก่อนแล้วกันเนาะมาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่มรณะมัชฌิมานะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณกับคนรักเนี่ยมักที่จะมีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะโกรธกันหรือว่างอนกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ย ต่างมีทิฐิต่อกันนะคะ ก็คือถ้าหากคุณเนี่ยปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาความรักของคุณนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะจากเรื่องเล็กๆเล็กๆนิดๆน้อยๆค่ะ มันอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นบานปลายขึ้นก็ได้นะคะ ทางที่ดีเนี่ย คุณหรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะ หรือไม่ก็ทั้งคู่เลยนะคะ ควรที่จะลดทิฐิต่อกันบ้างนะคะ แล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันจะทำยังไงให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยราบรื่นสมหวัง หรือจะทำยังไงให้ปัญหาระหองระแหงที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาเนี่ยลดลงไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณทั้งคู่นะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระเสาเทวานะสำหรับคนราศีเมษในสัปดาห์นี้เนี่ย ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวเก่าๆ โรคเก่าๆดั้งเดิมที่คุณเป็นอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องโรคกระดูก โรคไต ตับม้ามก็ได้นะคะ หากใครที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้เราต้องกินยาตามที่แพทย์สั่ง ก็ขอให้กินให้ตรงตามเวลาที่กำหนดของแพทย์ด้วยนะคะ มันดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะทำให้อาการป่วยของคุณเนี่ยไม่กำเริบหนักขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีเมษประจำสัปดาห์นี้ สำหรับชาวราศีกันผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่โพคาค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องของการงานของคุณก็ค่อนข้างมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะก็คือแบกรับภาระที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของการปรับปรุงสำนักงาน หรือว่าสถานที่ทำงาน หรือว่ามีเกณฑ์เรื่องของการปรับปรุงที่ดินเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่คิดที่จะปรับปรุงสำนักงาน หรือว่าคิดที่จะปรับปรุงที่ดินนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ปัตตนินาวัง ได้ไพ่สหัชชะ แล้วก็ได้ไพ่ฐานมฤตยูนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล มีเกณฑ์ติดต่อต่างประเทศนะคะ มีการร่วมหุ้นลงทุน แต่ว่าก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอาจจะเกิดความเสียหายในสิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อเจรจาหรือการร่วมหุ้นลงทุนก็แล้วแต่นะคะ ผลสรุปออกมาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ คุณต้องพยายามใช้สติคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ ก็ค่อยๆคิดนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พยายะ ได้ไพ่อริ แล้วก็ได้ไพ่ปุตตะนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ย มีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะ แต่เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ จากบริวารหรือว่าจะมีเด็กน้อยนะคะนำโชคลาภมาให้นะคะ ถ้าคุณมีลูกหลานบริวารอยู่ก็ลองถามตัวเลขจากเด็กๆดูนะคะ นอกจากนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องของการถูกเบียดเบียนเรื่องการเงิน เรื่องของการถูกกู้ยืมเงินนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันเรื่องเงินด้วย เช่นอาจจะมีคนมาขอยืมเงินคุณแล้วคุณไม่ให้เขายืมนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันได้นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยค่ะ มาดูความรักของคนโสดกันบ้างค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ คุณได้ไพ่กระดุมพระนะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วเวลาที่คุณเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย คุณสามารถร้องขอความช่วยเหลือจากเขาได้ด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่พระพฤหัสเทวานะคะ ช่วงนี้เนี่ย ความรักของคุณราบรื่นดีนะ เวลาคุณมีปัญหากับคู่ของคุณค่ะ คุณก็มักจะใช้เหตุผลในการคุยกันนะ ทำให้คู่ของคุณเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันสักเท่าไหร่ นอกจากนี้น่ะ คุณและคู่รักก็จะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ชอบทำบุญทำทานด้วยกันนะคะ ชอบเข้าวัดทำบุญด้วยกันนะคะ ดูๆแล้วเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ย คุณได้คู่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวจันทร์นะคะ สุขภาพของคุณในช่วงนี้เนี่ย ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของต่อมต่างๆ เช่นระบบต่อมน้ำในร่างกายนะคะ อาจจะเป็นเบาหวานไทรอยด์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกันประจำสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีธนู ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ย ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของชาวราศีธนูในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่พระเสาร์เทวานะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องของงานมากๆนะคะ คุณกำลังวางแผนสร้างงานใหญ่หรือสร้างผลงานชิ้นใหญ่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องเครียด เรื่องเครียดๆเข้ามานะคะ ควรหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะ เพื่อคลายเครียด บางทีการพักผ่อนเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้ไอเดียใหม่ๆเข้ามาใช้ในการทำงานก็เป็นได้นะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ฐานพระราหูเห็นไหมงานใหญ่จริงๆ พระพุทธเทวา แล้วก็ได้ไพ่ลาภะนะคะสำเร็จด้วยค่ะ การงานของคุณในช่วงนี้อย่างที่บอกไปเลยคุณเนี่ยต้องทุ่มเทในเรื่องของงานมาก เพราะว่าคุณเนี่ยต้องจับงานใหญ่ มีเรื่องของการติดต่อประสานงาน แล้วก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ย ทำมาทั้งหมดมันไม่สูญเปล่าแน่นอน งานที่คุณทำอยู่เนี่ยจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็หากช่วงนี้เนี่ยคุณอยากจะลงทุนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยยังมีโชคลาภในเรื่องของการงานด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มาดูในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้าง โอ้การเงินก็ดีนะคะ คุณได้ฐานพระโสรสมงคล ฐานราชาโชค ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็พระฤหัสเทวานะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยคุณมีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าจะมาเป็นโชคเล็กๆไม่เยอะมาก แต่มันก็มาแบบเรื่อยๆนะคะ คุณได้แล้วก็ได้อีกนะคะ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภเป็นเงินตกเบิกเงินมรดกเข้ามาด้วยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใช้เงินนะ แล้วก็วางแผนเรื่องของรายรับรายจ่าย การจัดการเรื่องการเงินเนี่ยคุณเป็นคนจัดการหรือว่าวางแผนเรื่องการเงินได้ดีทีเดียวเลยค่ะ มาดูในเรื่องความรักของคนโสดกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ทาสานะคะสำหรับคนโสดราศีธนูในช่วงนี้เนี่ยคุณยัง มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะ แต่เขาคนนั้นน่ะอาจจะมีบางอย่างที่ด้อยกว่าตัวคุณนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องฐานะหรือตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาอาจจะช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้มากนะคะ ตรงกันข้ามคุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเข้าไปคอยช่วยเหลือเขาด้วยนะคะ ก็ขอให้ดูๆกันไปก่อนนะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานจักรพรรดินะคะสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ย คู่ของคุณเนี่ย ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นความรักที่สดใสนะคะ หากเขาทำอะไรให้คุณ แล้วคุณเนี่ยรู้สึกประทับใจหรือมีบางอย่างในตัวคนรักของคุณน่ะที่คุณเห็นแล้วว่าคุณน่ะประทับใจในตัวเขามากๆเนี่ย คุณเองเนี่ยควรจะแสดงออกหรือบอกให้เขารู้ด้วยนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่า สิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยคนรักของฉันเนี่ยเขามีความสุข เขาเองก็จะได้สุขใจไปกับคุณด้วยนะคะ จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมีความสดใสมากขึ้นค่ะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้าง คุณได้ไพ่ปิดตานะคะ ช่วงนี้เนี่ยสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวเนี่ย อาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ระวังอาการจะกำเริบขึ้นนะ นานาก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เป็นชาวราศีธนูนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีธนูประจำสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีมังกร ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของชาวราศีมังกรในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ฐานพระราหูค่ะ ช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่นะ คุณเป็นคนที่พลิกแพลงเก่งแล้วก็มีไหวพริบดี มีเทคนิคในการทำงานนะคะ หรือว่าการหาเงินด้วยค่ะ เป็นวิธีการทำงานที่นอกกรอบ เป็นคนที่คิดนอกกรอบนะคะ หรือบางท่านเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะกำลังศรัทธานะคะ เกี่ยวกับพระราหูนะคะหากอยากให้สิ่งที่คิดอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งที่ต้องการอยู่เนี่ยราบรื่น แนะนำให้ไปไหว้พระราหูนะคะ ที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างเนี่ยคุณจะได้จับงานใหญ่นะ คุณได้พระอาทิตย์ฐานเกตค่ะ ฐานกำลังดาวพฤหัส แล้วก็ได้ไพ่ฐานกำลังดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ แต่ว่าสถานการณ์การงานของคุณอาจจะยังไม่แน่นอน เนื่องจากนโยบายหรือว่าเป้าหมายที่คุณได้รับมาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนหรือว่าผู้ที่มอบหมายงานให้คุณเนี่ยยังกำหนดเป้าหมายที่มันไม่ชัดเจน นอกจากนี้เนี่ย งานที่คุณทำอยู่เนื่องจากมันเป็นงานใหญ่ มันอาจจะเกินกำลังความสามารถของคุณด้วยนะคะ อาจจะต้องมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยงานที่คุณได้รับมาเนี่ยหากเป็นเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศเนี่ยจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ปิดตา ได้ไพ่ฐานมหาอุดนะคะ การเงินของคุณดีนะคะ มั่นคงดี มีคนคอยช่วยเหลือด้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่หินะนะคะ อย่างที่บอกค่ะ การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงดี หากคุณเนี่ยเกิดปัญหาทางการเงินก็จะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ สำหรับใครที่มีลูกหนี้ หรือว่ามีเรื่องของการตกลงชำระหนี้กันแล้วเนี่ย มันมีไพ่หินะขึ้นมานะคะ อาจจะเกิดการล่าช้า หรือว่าเงินที่ได้เนี่ยก็จะได้ไม่ครบ หรือว่าเกิดการผิดนัดชำระหนี้กันขึ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่อย่าลืมทวงถามด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอยากได้เงินคืนอาจจะเป็นจะต้องทวงถามเรื่องเงินไปด้วยค่ะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง สำหรับคนโสดคุณได้ไพ่พระเสาเทวานะคะ คนโสดชาวราศีมังกรในช่วงนี้เนี่ย คุณยังไม่มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าหากคุณเนี่ยมีคนที่คุยอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นคนคิดมาก วิตกกังวลคิดไปเรื่อย มโนไปเอง ทั้งๆที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นานาก็ขอให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะคะ ไม่ต้องคิดหรือว่ากังวลกับเรื่องที่มันยังมาไม่ถึงหรือว่าเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไม่แน่สิ่งที่คุณคิดไปเองมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ก็อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะคะ มาดูในเรื่องความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะสำหรับคนมีคู่ความรักในช่วงนี้เนี่ยคุณได้ไพ่พระเสาร์ฐานเกต ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยระหองระแหงกันได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของคนรักเก่าที่เคยคบกัน หรือว่าเคยเลิกกันไปแล้วจะกลับมาทำให้คุณและคู่ของคุณเนี่ยมีปัญหากันได้นะคะ ก็พยายามพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่พันธุนะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคของ สุขภาพเกี่ยวกับโรคของทางพันธุกรรมนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของ ความดันเบาหวานหรือว่าโรคอื่นๆนะคะ ที่มัน ถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยเคยเป็นนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีมังกรประจำสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีมีน ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่ ฐานกำลังดาวพฤหัสนะคะ ภาพรวมในช่วงนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยมีโครงการระยะยาวนะ หรือว่ามีโครงการใหญ่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญการกุศลนะคะ หากว่ามันเกินกำลังเกินความสามารถของคุณเนี่ย อาจจะต้องมีคนอื่นมาร่วมโครงการนี้นะคะ หรือว่ามาช่วยเหลือกันจึงจะทำให้โครงการนี้นะคะ ผ่านพ้นหรือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง คุณได้ไพ่พระอาทิตย์เทวาค่ะ มรณะมัชฌิมา แล้วก็ฐานกำลังดาวอาทิตย์เนี่ยก็มีโครงการใหญ่เช่นกันในเรื่องการงาน การงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ อย่างที่บอกคุณกำลังมีเป้าหมายใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน หรือว่าการสร้างความก้าวหน้าในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานนี้มาก แล้วบอกเลยว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความก้าวหน้าในงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มาดูในเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวจันทร์นะคะ พระพฤหัสเทวา แล้วก็ได้ไพ่อรินะคะ ก็การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนรู้จักใช้เงินนะ มีการวางแผนเรื่องของการใช้เงิน การเก็บเงิน ทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายนะคะ แต่คุณเองเนี่ยก็ไม่ควรประมาทเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการเงิน หรือว่ามีการขัดแย้งเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ จนอาจจะเป็นคดีความหรือว่า มีเรื่องที่จะต้องฟ้องร้องเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกันได้ในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มาดูความรักของคนโสดกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานจักรพรรดินะคะ ความรักคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ความรักคุณเนี่ยสดใส หากคุณประทับใจอะไรในตัวคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณคุยด้วยอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ก็อยากให้คุณเนี่ยบอกให้เขารู้นะคะ บอกให้คนที่คุณคุยด้วยเขารู้นะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าเราใส่ใจสนใจในรายละเอียดเขานะคะ แล้วก็จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็สามารถเปิดเผยคุยกันได้ทุกเรื่องมากขึ้นด้วยนะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้าง คุณได้ไพ่กระดุมพระค่ะ ในเรื่องของ ความรักคนมีคู่เนี่ย คุณได้คนรักที่ดีนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่จริงใจกับคุณมากๆ แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่อง เวลาที่คุณมีปัญหาเรื่องต่างๆเนี่ย เขาสามารถจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ คุณได้คู่ที่ดีมากๆเลยค่ะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะ ช่วงนี้เนี่ย คุณได้ไพ่พระศุกร์เทวาค่ะ สุขภาพเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องท้อง คอเลสเตอรอล หรือว่าโรคผิวหนัง หรือว่าผื่นแพ้ต่างๆนะคะ ก็ให้ระวังดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีมีนประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็การทำนายดวงของทั้ง 12 ราศี ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับนานา The Magic Power ด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยสามารถกดติดตามคลิปดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่องตำหนักดวง Channel และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามกันได้อีกช่องทางหนึ่งที่เพจนานา The Magic Power แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ